<coughs> Test test ถ้าถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร คำตอบง่ายๆครับ คือแนะนำตัวนะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มแนะนำตัวกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะครับ ผมมีชื่อว่า เนโกะ ซากุระ หรือชื่อเก่า ซากุระ คิระโอะ 2 อายุ ผมขอไม่บอกก็แล้วกันนะ บอกได้แค่ผมอยู่ม.ปลายแล้วล่ะ 3 เพศ ผมเป็นเพศชายนะครับ หรือถ้าจะให้ละเอียดกว่านั้นแล้วก็ผมเป็นไบเซ็กชวล และการแนะนำตัวผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ทุกคนเลยนะครับ และคนที่ดูจนถึงตอนนี้ผมขอเปิดรับ Q&A กันนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรน่าสนใจเชิญถามมาได้ทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะมาทำคลิปตอบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีเพียงเท่านี้แล้วครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย